สวัสดีครับผมสวัสดี น้องเมย์อุ้ยม่วง โอ้เบลหัวมีปีก เออเปิดเล่นๆเผื่อได้ ไม่การันตีด้วยใช่ โอ้ ถ้าได้ถึงสองร้อยเหล็กไหลนี่แลกชุดจีนได้หนึ่งชุดเลยเนี่ยขอให้เป็นอย่างนั้น ผมไม่ได้ของทองมาจะสองร้อยหม้อแล้วนะบอกไว้ก่อนคราวก่อนเปิดไปร้อยห้าสิบหม้อก็ไม่ได้ รอบนี้จะได้ไหมเนี่ย เหล็กไหลห้าอัน วิ ในเนี้ย เอ้ยม่วงมา เบลชุดบลอดออเรนจ์ เฮ้ย ทอง แปดเหล็กไหลตูม กดมาทีละห้าไอออกม่วงเยอะๆๆๆๆๆ ว้าว แต่สีขาวนี่อนาถจัด เหลือแค่นิดเดียวฮะ มันต้องลองมันต้องลองไม่ลองไม่รู้ สิบกว่าลูกออกม่วงสองแล้วนะแสดงว่าดวงดีใช่ไหม ขอแค่ทองชิ้นเดียวผมก็ happy แล้วว่ะไม่ไม่มีให้แง โอ้ มีแต่ม่วง โอ้มขาวจัว อืม พูดอย่างนี้ cover me อย่างพี่เอได้ทอง ยากหน่อยนะ โอ้มขาวจัว ขาวอย่างสนุกเยอะๆอย่าลืม สนับสนุนผมด้วยนะฮะจะได้มีตังค์เปิดกาชาเฮ้ยทองมา กูเล่นที่ไหนเนี่ย กูไม่ได้เล่นเลยตัวนี้ โฮมเรนเจอร์กรีน เด็กงั้นแค่ขี้มูกหัวเขียวชุดเขียวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยม่วงมาต่อเนื่องเอาว่ะสิบเฮ้ย yellow head wing ในสุดเหล็กไหลก็เกินสองร้อย และไอ้วันที่ร้อยห้าสิบลูกอันนั้นคืออะไร ซูเปอร์ฮีโร่เขียวเออคือผมก็เล่นผีบ่อยปะวะผี ผีพายอ่ะ ไม่มีชุดไง เฮ้ยฟ้ามา ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แปดเหล็กไหล ยังว่าต้องเปิดทีละห้าเคยเปิดทีละห้าแล้วขาวห้าชิ้นน่ะ เปิดเสร็จไม่มีใครรับผิดชอบเลยเลยห้าชิ้นน่ะ ปุ๊บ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 โอ้ม ใกล้จะหมดแล้วฮะ จมูกแดงเมื่อกี้เห็นคนใส่กันเยอะนะเซอร์ หมด อ่ะ หมดตัวแล้วฮะ คูณห้า คำอวยพรนะฮะ คูณห้า แบบห้าอันสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยไม่เหลืออะไรต่อไป ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลือแม้แต่ ตัง ที่จะไปเปิดเกมอื่นหรือเกมนี้ในรอบต่อไปบาย อะไรกระทิงเหรอหมวกปลา อะไรกันครับเนี่ย ผีพรายในสุดก็ไม่ไม่โป๊แล้ว ผีพรายไม่โป๊แล้วฮะ มา กดมาแล้วฮะ ผมต้องลองแล้วอะ วัดแน่เลยล่ะ เฮ้ยวัดหน้าจุ่มกำแพง หน้าจุ่มกำแพง มาถึงก็พังที่จู้ก่อนเลย นะครับผมอะเล่นผีไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะด่านนะ ไม่แน่ใจว่าเดินยังไงถึงจะพังที่จู้ได้เยอะๆ แต่แบบแค่ข้างล่างไม่มีที่จู้นะน่าจะเล่นง่าย น่าจะไล่ง่ายฮะ ไม่มีใครมาพังเลยวะ เออไม่มีใครมาเปิดฮะโดนโดนเปิดก็เปิดไม่หมดครับผม เปิดก็ไม่หมด พังตู้พังทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องเล่น นั่นยามทำอะไรอะยาม ปลาหลังปลาตูดหนึ่งทีครับผมยืนมองหาผีไม่เจอปลาไม่โดนตัวกระตุก ตัวบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวผมเป็นมดเขียว จูริสวัสดี ขอปลา ทุกคนที่นั่งขวางทางใครวิ่งลงล่างผมตามหมด เพราะผมเป็นผีพลาย ใครปลาอะไรปลาฮารุอีกโอ้โห อืมปลาติดนู่นติดนี่ เอะ อืมหัวหนึ่งทีแบบจุกจุก ยืนจุ่ม เออมันปิดประตูถูกทางด้วย เฮ้ยเขาปรับ skill ใหม่นะฮะทางซ้ายล่างดูดิ ปกติมันจะเป็นตัวเลขเวลาเยอะกว่านี้ อันนี้ไม่ไอ้นี่แล้วอ่ะ เออ cancel animation ไม่ได้ด้วยฮะตัวแข็งเลย เอออยากจะปาให้มันแม่นๆโอ้โหมันแปะยันใส่หน้า ต้องตามต้องตามคนนี้ พิธีเซตไปแล้วเนี่ยต้องเอายูริก่อน ดื่มน้ำดื่มน้ำ มาไม่โดนเลยโดนยูริจุก โดนยูริจุกฮะโอ้ my god วิ่งลงล่างพิธีเสร็จแล้ว ซัดตัวพิธีดีไหม เอาลากเข้าพิธีอย่างนี้สวยดิ สวยดิปลาติดปลาติดแล้วไม่รู้อ่ะ เออ ปลาไม่โดนเฉย มียันด้วย เอ้ยข้างตรงกลางเซตไปแล้วแย่แล้วผมกำลังจะโดน ผมกำลังจะโดนฆ่า นี่ปลาไม่โดนเลยเนี่ยทำไมมันตามไม่ทันเลย มันเดินตามไม่ทันเลย เซอร์เขาโหดจัดจัด อืมไหนก็ปลาโดนแล้วหนึ่งที แปะยันอัดหน้า อืมปลาจุกๆไม่โดนลงล่างอะไรทั้งสิ้นเลยถ่ายรูปยัง เร็วเร็วเร็ว
ไอ้ผีเลว
เฮ้ย ไอผีเร็วเอียล่ะได้แล้ววิ่งมาต่อยผมไอออฟมันต้องโดน แต้มเป็นร้อยเลยฮะ เดี๋ยวรอให้เขาชุบยูริแล้วก็เดี๋ยวจัดการ ข้างล่าง ตรงนี้ ไม่สามารถ cancel animation ได้ต่อไป เจนสวัสดีเจน โดนหลังเจนหนึ่งที เฮ้ยจะเอาออฟ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผม อืมสวัสดี ปลาจุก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  จุกจุกครับผมแน่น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  อืม ปลาไม่โดน ปลาโดนแล้วตายไป เจนุ่มนิ่ม ทีมเกเรไม่แพ้กันอ่าเดี๋ยว หายูริก่อนให้เดี๋ยวมันฮิว เพิ่งชุบตรงนี้ไปแสดงว่า ยูริอยู่แถวนี้ เจอละฮิวเสร็จแล้ว ปลาโดนครับผมยูริ เจ็บๆไป ข้างล่างก็จะพิธีใกล้เสร็จแล้วแหละ เอ้ายูริเพิ่งโดดไปแล้วมาอยู่ข้างบนวะ เอาเอาเจนแล้วกันเจนเจนก็น่าจะนุ่มนิ่ม เอาจะปาเจนแต่ไม่โดนเลยเลย น้ำแน่ตรงนี้มึนโคตร โอ้โหโคตรมึน โดนโดนหนึ่งทีตรงเนี้ย ปลาจุกจุกปลาจุกจุก จุกจุกไป จุกจุกไปแน่นๆเขาเรียกว่าปลาเบิ้ลแผลผมว่ามีคนสตันสักกระตกกระตุก อืมปลาเบิ้ลแผล เออติดรูปปั้นรูปปั้นที่ไม่มีหัว รูปปั้นที่ไม่มีหัว ไหวแล้ว ประหารชีวิต ตือดึมตือดือดึมเอ้าตกใจรูปปั้น นึกว่าคน
เยอะจังเนี่ย
สวดเพลินๆเลยกำลังเพลินเลยกำลังสวดเพลินๆ เอ้ย cancel animation ได้นี่หว่า ปลาจุกๆหลังออฟเฮ้ยมันชอบมาตีผมอ่ะ ชอบตีผมอ่ะ โอ้ยติดแล้ววะ เฮ้ยยามนะยามไอพวกคนเร็ว เอาออฟก่อนนะฮะ มียาอย่างนี้ด้วยวะ เกือบกด spacebar ใส่ยานะผมอยากจะ ไอ้นี่เหมือนกัน เปิดพิธีเพิ่ม ถ้าค่าอยู่ดีได้ก็น่าจะดีนะ โอ้ปาไม่โดน เจอออฟว่ะ ปาใครไม่โดนเลยวะ เอาอยู่ดีให้ตายเลยดีปะ วิ่งกันแบบระเนระนาดไปหมดเลย เฮ้ย มาไม่โดนเลย มาไม่โดนเลยโอ้ยแม่งเอ้ย ดูมันดิ เออมันเองแบบบรรจงพิธีสุดท้ายที่เปิดเพิ่มอืมหน้าแดงนะผมขอ แวว เอาหาย หายไปเลย เหลือแค่พิธีตรงศาลาแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เป็นกูแล้วไง เออ เฮ้ยป่าไม่โดนเฉยแต่ว่า อ้าวแม่งสะบัดสะบัดนิดเดียวถ่ายรูปหลบได้ อืมตายไป ตัวมันเก่งมาก ตือดึงตือดึงตือมีใครบอกว่าตรงนั้นนะ เหลือแค่เอาออฟกับยามนะฮะ นี่มันสวยว่ะไม่มันวังเวงอย่างเงี้ย อ๋อ ลูกแกร้อง นี่มันฮิวตัวเองแล้ววะ ปลาหลังแน่นๆหลังแน่นๆปลาแน่นๆปลาแน่นๆดังน้ำดังปึกปึกปักปัก ปักปักปึกปึก โอ้ยต่อยมึนด้วย มาแน่นๆเรียบร้อย พอคอมผมเลื่อนผมเล่นผีพายนิ่งขึ้นเยอะเลย หก ห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์ สวัสดีพี่ยามคนสุดท้ายถ้ายามจู๊จนแบบว่าชุบออฟได้ก็มีโอกาสได้ออกตู้หนึ่งคน อ๋อมีประตูที่มันจะปิด ทั้งเกมเลย ชนสายสิญจน์ดังปาก ยามหายยามแบบแอบตู้เลยวะเนี่ย โดนคอมโบยามเขาให้แล้ว เฮ้ยมันจะไปชุบออฟหยิบวิญญาณออฟไปแล้วโคตรแสบเลย โอ้โหต้องฆ่ายามแล้วว่ะ จริง ยังต้องฆ่ายามก่อน ฆ่ายามเสร็จแล้วฆ่าออฟ
กลับมาเดี๋ยวนี้
ยามมันอยู่นี่ฮะยามมันแสบมาก คือเกมทั้งเกมนี้ยังปายามไม่ค่อยโดนเลย เอ้ยโดนแล้วโดนเต็มตูด ยามโดดปะ โดนโดนโดนยามผมโมโหแม่งโดนทุกดอกเลย เออโมโหแล้วโมโหแล้ว โมโหแล้วโมโหแล้วโดนแม่งทุกดอกเลยวิ่งไงก็โดน โดนทุกดอกเลย อะไรวันนี้โดนทุกดอกเลยยามบอกนี่ตาปิ้น ตาเลเซอร์ปาดคอ อย่างกับชีฮักฮะผีพายตัวเขียวขนาดนี้ เอ้ยติดแล้ว น้ำร้อนลวก ติดจากข้างล่างฮะ อยู่ตรงนี้ขึ้นมาละออฟ โดดลงล่างว่ะ โดด
ไป
อืม วิ่งยาวๆวิ่งโคตรไว ไอ้ผีบ้า ไอ้ผีบ้า อ้ากดไม่โดน นี่ล่ะเรียบร้อยโดนพลาย พลายจีนบีบคอ ฮ่าฮ่า ไม่รอด ตือดึมตือดึม ตือดึม